ออมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียด
สมาคมศิษย์เก่าศรีธานี ร่วมกับโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ขอเชิญศิษย์เก่าศรีธานี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมงานยิ่งใหญ่แห่งปี หนึ่งร้อยเจ็ด ปีศรีธานีคืนถิ่น พบกับการแสดงรำวงย้อนยุคสุดม่วนซื่น โดยวงโออิชิ ที่ทุกท่านรอคอย
อ่อนเอ้ย
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี โต๊ะจีนสุดพิเศษเพียง สามพัน บาท นั่งสบาย แปด ที่ พร้อมอาหารอร่อยเต็มอิ่ม รีบจองด่วน โต๊ะมีจำนวนจำกัด โทร ศูนย์ สี่ สี่ สาม เจ็ด เก้า สอง ห้า ศูนย์ ต่อ สาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า รองสุวลี และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า ครูปลื้มจิต อย่าพลาดมาร่วมสนุกอบอุ่นและรำลึกความทรงจำดีๆ ที่งาน หนึ่งร้อยเจ็ด ปีศรีธานีคืนถิ่น
ขอเสียงทีมงานนางรำท่านเจ้าภาพหน่อยจ้า มาเด้อมาเด้อ